ข่าวด่วนแจ้งข่าวดีสองเรื่องนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือเรื่องการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนปีหกสี่นะคะจะมีหลักเกณฑ์อะไรลงทะเบียนแบบไหนถึงจะผ่านเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเรื่องที่สองนะคะก็คือเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะซึ่งจะทำการเปิดลงทะเบียนนะคะในปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะเฟสสามใครที่ยังไม่เคยได้จากเฟสหนึ่งเฟสสองนะคะให้เตรียมตัวได้เลยนะคะในส่วนของเรื่องการลงทะเบียนเราชนะนะคะก็จะทำการเก็บตกนะคะในส่วนของคนที่ตกหล่นนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะค่ะนี่นะคะแม่บุ๋มก็เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของสวัสดิการทันข่าวนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์นะคะเมื่อวานว่าเตรียมสานต่อคนละครึ่งเฟสสามบัตรคนจนปีหกสี่พร้อมเก็บตกหล่นเราชนะกับผู้ด้อยโอกาสนะคะผู้ด้อยโอกาสในที่นี้ก็คือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะคะก็ใครที่แบบว่าลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะคะเขาก็จะทำการเก็บตกให้นะคะสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะคะหรือใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีกรอบนะคะซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เปิดให้คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะซึ่งธนาคารที่ให้ไปลงทะเบียนนะคะก็จะมีกรุงไทยออมสินนะคะธกสนะคะซึ่งเป็นธนาคารของทางภาครัฐนะคะก็ปิดลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันสุดท้ายเมื่อวานห้ามีนาคมนะคะและจะเปิดอีกเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะทีนี้นะคะเรามาดูคนละครึ่งเฟสสามกันบ้างนะคะในส่วนของคนละครึ่งเฟสสามนะคะจะเติมเงินให้กับผู้ที่ได้สิทธิ์ในเฟสหนึ่งหรือเฟสสองแล้วนะคะคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอรายละเอียดจากกระทรวงการคลังกันอีกครั้งนะคะแล้วก็บัตรคนจนปีหกสี่นะคะเขาก็ได้มีการแจ้งหลักเกณฑ์ออกมาแล้วนะคะคร่าวๆนะคะก็คือจะนำรายได้ของครัวเรือนนะคะมาเป็นหลักเกณฑ์ในการแจกในครั้งนี้นะคะและใครนะคะที่มีรถสองคันสามคันขึ้นไปนะคะจะหมดสิทธิ์นะคะแล้วก็คัดกรองใหม่ทั้งหมดนะคะคนเก่าเนี่ยก็ต้องโละบัตรคืนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็ให้ไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีการคัดกรองใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ลงทะเบียนยังไงนะคะ เมื่อวานแม่บุ๋มได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็ย้อนดูคลิปเอานะคะ แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านะคะ ย้อนดูได้เลยนะคะ หน้าช่องเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ก็กดติดตามนะคะที่ปุ่มสีแดงด้านล่างมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกข่าวสารทุกคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ